ว่าอะไรอ่ะ
มึงจำพ่อได้ไหมพ่อมึงอะ
ปอบพระป่าไพลี
นั่นแน่เมื่อคืนแม่ฝันมันสิ
ทำไม ว้าว
พ่อเองนะมาขอหลับนอนด้วย นี่มึงรู้ไหมนะเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไร
โอ้โหกูคิดถึงมากอะเซ่ อุ้ยตอนนั้นนะโอ้ยตื่นเต้นมากให้ผัวเข้าห้องเลยอุ้ยกูกับกูที่หลับปัดที่นอนเลยหรอเอ้ยพอพ่อปากก้าวขาขึ้นเตียงคนนั้นแหละ
จัดชุดใหญ่
ไก่ขันว่ะ
โอ้เวนแท้ๆ
กูเครียดจังเลยเนี่ยมาเล่าให้ฟังเนี่ยไม่รู้จะตีหวยยังไงวะ ไม่รู้มันดีหรือร้ายอ่ะหรอ
แกจะหลับนอนกับพ่อใช่ไหม
เอ้า
มีอยู่เลขหนึ่ง
เลขอะไรวะ
45
45มึงตียังไงของมึงวะน่ะ
แล้วแกนอนยังไงล่ะ
อ๋อในความฝันโอ้ใช่ด้วยตอนนั้นกูก็หลับแบบ
แต่น่าเสียดายเนาะไก่มันขัน
ก็นั่นน่ะสิกูเสียดายมากเลยวะหรอก็เลยเรียกหนูมาปรึกษาเนี่ย
มันปรึกษาช่วยข้าช่วยไม่ได้หรอก
ไม่ได้ไง
โอ
โอ้โหนี่กูไปหาพระเลยแล้วเนี่ยไปทำบุญใส่บาตรเขาเนี่ย
้ แล้วเขาว่าไง
แล้วก็ไปเล่าความฝันให้เขาฟังกูกะเอาเจ้าไอ้นั่นใส่บาตรไปหลวงพ่อตอบมาคำว่าไง
ว่า
บอกโยมไอ้ของพวกนี้มันใส่บาตรกันไม่ได้หรอก เครียดใหญ่เลย
แกใส่ไป คงประลาชิกไปเลยแหละ
ไม่กูกะจะใส่หอยไป
อ๋อ หอยใหญ่
หอยใหญ่หอยทอดไง
อ๋อหอยใหญ่ไข่ร้อนร้านแม่ใช่ไหม
ใช่ร้านแม่เองนะลูก
เดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่อยๆก็ได้แม่ไม่เป็นไรหรอก
แต่ที่ว่าเนี่ยแม่จะปรึกษากับเองแล้วก็อยากจะถามหน่อย
ถามอะไรอ่ะ
เองเนี่ยก็ โตเป็นหนุ่มแล้วนะ <laughs> ว่ะสูงยาวเข่าดีไอ้หนู พอจะตอบแทนบุญคุณแม่ได้ไหม
พร้อมแล้วแม่
เฮ้ยมึงเสียงดัง
แต่ว่าแม่เนี่ยต้องเป็นคนกิบผมให้ผมคนแรกเลยนะเพราะว่าแม่เลี้ยงผมมา
เก็บอะไรครับมึง
บวชไงแม่จะให้ผมทดแทนบุญคุณนะเนี่ยผมก็จะบวชให้เลย
โอ๊ยไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
อะไร
พอจะทำแทนพ่อได้ไหมล่ะ เอ้าไอ้นี่อะไรเนี่ยฮะ
โอ้โหอย่างนี้ก็ไม่เกี่ยงนะสินะ
เอาได้ไหมเนี่ย
ได้ที่แม่
โอ้ ยดีจังเลยเอาเลยนะเอาเลยนะแม่
เชิญคุณแม่นอนเลยนะคุณแม่
มา
คุณแม่นอนเลยนะฮะ
โอ้ยตายแล้ว
นอนสิแม่นอนนอนสินอน
ทำได้ใช่ไหมทำได้
จะมัวอำมึงป่านนี้ไปถึงไหนตอนไหนแล้ว
ไม่ต้องห่วงอุ้ยไม่ได้ทำนานมาทำยัง
นอนนอน เราอยู่ด้วยกันนะคุยกันตรงๆแม่นอน
อ่ะนอนเลยไง
นอน
หายนอนยังไงวะเนี่ยเอ้านอน
นอนนอนนอน นอนว่าเดี๋ยวแม่
อะไรเล่า
ยังไม่ถึงอีนี้ <laughs> ยังไม่ถึงทางนี้อ่ะ
ก็ไม่เคยไม่ได้ทำนานนะแซ่
ยังข้างหลังยังข้างหลังยัง
ยังไงวะ
มันไปข้างหน้าก่อน แกนอนเลยแกนอนเลย
เฮ้ย กระโปรงลุ่มลำเดี๋ยวกูก็ไม่ใส่ซะหรอก
ไม่ต้องแม่เดี๋ยวหนูถอดให้
อะ
แม่นอนสินอน
อะไร นอน
นอนเดี๋ยวเปิดแอร์แป๊บ
แม่เป็นไงใช้ได้ไอเดียมัน
19เลยนะ19 เลยนะเอาให้จำ
งานกะ กูจะหนาวแข็งไหมล่ะเนี่ย
ไม่ต้องห่วงแม่มันต้องแข็งเดี๋ยวกูแข็งเอง
เฮ้ย อะไรแข็ง อ๋อแข็งแรง
แม่นอนที่นอน
ดีมากแม่ชอบคนแข็งแรงจะได้ถึกทน
แม่นอนที่แม่
อ่ะ
พูดเก่ง
มา
เอาแล้วครับเตรียมถอดผ้าแล้วครับ
เฮ้ย
อะไร
ทำอะไรเนี่ยหรอ
ฮะ
มึงจะบ้าไงฮะ
อะไรเล่า
มึงแก้ผ้าทำไมเนี่ยฮะ
เอา ทำแทนพ่อ
มึงทำได้ไงล่ะไอ้หล่อเอ้ย
มาถามทำไมว่าทำได้ไม่ได้รอดูแม่หน้างานเลยเอาไหม
อ่ะ เอา
นอน
เออ
ไม่ต้องห่วงนอนอย่างเดียวไม่ต้องพูดมากนะ
เ
อย่าให้เห็นพูดเลยนะโดนนะ
ออ นี่กูแม่มึงนะเนี่ย
นอน
อ้าว
ไม่นอน
นอนอยู่เนี่ยเห็นนั่งไงล่ะ โอ้ยไอ้สันดาน มึงจะแก้ผ้าทำไมเนี่ยฮะ
ทำแทนพ่อ
ทำแทนพ่อ โอ้ยเสียวับเลยกูเนี่ย
นอนไปสิวะ บอกให้นอนต้องให้ถือมีดถือไม้ไง
ดุจังเลยวะเฮ้ย เอา
นอนเฉยๆผมว่าทำไมนอนเฉยๆ
นอนอีกนิดเดียวโดนตีนกูแล้วเนี่ย เอา โอ้ยสันดาน มึงจะบ้าไง ฮะ มึงจะมาโกรธอะไรกูเนี่ยฮะ
ทำไม
มึงจะแก้ผ้าทำไมวะ ฮะ
ทำแทนพ่อ
มึงนี่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยเหรอเอ้ย
ทำไม
พ่อมึงเนี่ยเขาทำทั้งผ้า โอ้ยสันดาน หงุดหงิดซะแล้วกูเนี่ยไม่ทำแม่งซะแล้ว
เฮ้ย
อ้าวยังไงล่ะ
ทำทั้งผ้าเลยนะ
ทำทั้งผ้าเนี่ยแหละ
งั้นแกให้คนอื่นทำมาทำทั้งผ้าทำไม่เป็นวะ
อ้าว ทำไมล่ะเนี่ย
ขอนั่งงงสักแป๊บนึงเลยละ
มึงนี่เรื่องมากจังเลยนะไอ้หล่อเอ้ย
แล้วมันทำยังไง
นี่มึงเข้าใจอะไรผิดปะเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะ
มึงจะบ้าหรือเปล่านี่นรกจะกินหัวมึงเนี่ยไอ้หล่อกูแม่มึงนะเนี่ยไอ้ที่ทำทั้งผ้าเนี่ยกูหมายความว่าพ่อมึงเนี่ยเขานวด
ทำไม
ไอ้กู
นวด
อ่ะ ปะโถ เอา ฮะ มึงบ่นอะไรเขามึงจะสรุปแล้วมึงจะนวดให้กูไหมเนี่ย
ให้นวดไง
แค่นี้ให้นวดอารมณ์เสียแม่ดูสินั่นหน้าโมโห
แล้วไหมบอกช้าจังราคาคิดเปลี่ยนหน่งยันเหนื่อยนู่นเร็ว
ไอ้นี่นี่สันดาน จะนวดได้ไหมล่ะ
นวดก็ได้ นวดได้แต่ว่านวดส่งเดชไม่ได้แล้วนะแม่
อ้าวทำไม
เดี๋ยวไปโดนเส้นแกส่งเดชแกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
อ้าว
มันต้องมีค่าครูกันมั่ง
อ้าวโห มึงนี่ประจำเลยแม่ดูสิเนี่ยเลี้ยงมาทำไมจะไม่รู้นิสัยใจคอมันละมาโอ้โหขอค่าครูแสดงว่ามันจะขอค่าขนมอ้าวจะขอค่าครูใช่ไหมแม่รู้ว่าเองจะขอค่าครูนั่นเองจะเอาแม่เท่าไหร่ล่ะ
ก็แม่ให้ผมเอาเท่าไหร่ผมก็เอาแม่เท่านั้นแหละ
เฮ้ย หมายถึงอะไรหมายถึงอะไรไอ้สันดาน
อะไร ค่าครูเนี่ย
เออ
มันมีครูเล็กกับครูใหญ่ก็จะเอาราคาไหนล่ะ
อ๋อ ครูเล็กก็
ว้าย ไปดูแม่ดูจิงหรีดตายในลำโพงอะ
หนูเปล่ามึงฮะ ค่าครูนะเท่าไหร่ครูเล็กกับครูใหญ่มันต่างกันยังไง
ครูเล็ก 100ครูใหญ่300 ครูเล็กมันน้อยใช่ไหม
อ๋อ
ครูเล็กมันน้อยใช่ไหมล่ะ
อ่ะ
ก็เดี๋ยวค่านวดทีสองทีเดี๋ยวก็หยุดพอเลิกกัน
โอ๊ยหน่อยเดียวเองแล้วไอ้ครูใหญ่อะ
ครูใหญ่มันเยอะนี่มันแพงใช่ไหมเล่า
อ่ะ
ก็เดี๋ยวเฝือกันนานเลยแม่เอ้ย
คนอย่างแม่เนี่ยหน้าใหญ่พอนั้นกูเอาครูใหญ่เลยลูก
ครูใหญ่ใช่ไหม
อ่ะ
งั้นนอนเลยเอาหมอนมาหมอน
มา นี่เดี๋ยวถ้านวดดีแม่ให้ติ๊บนะลูก
หมอนมาหมอน
นี่ไงเหล่าหมอนเนี่ย อ่ะ
เอามาอีกใบหนึ่งที่ใช้สองใบ
โอ๊ย มึงจะบ้าไงนวดเลยใช้สองใบเอ้า
เอาก็ใบหนึ่งหนุนหัวอีกใบหนึ่งหนุนตูด
ไอ้หลอมีที่ไหนเล่า
เอา
เขาใช้ใบเดียว
ทำไมแล้วก็หนุนตูดแกเส้นแกมันจะได้ลอยขึ้นอย่างนี้
เอ้ยอย่างนี้ลูกไม่ใช่
ข้า เส้นแกมันจะได้ลอยข้าจะได้จับเส้นแกได้ง่ายๆ
เออ แล้วไปนวดได้ใช่ไหมมึงอะ
ตอนลูกมีใบเดียวใช่ไหม
มีใบเดียว
ใบเดียวก็ใบเดียว
เออเอาใบเดียวไปก่อนของมึงน่าจะมีสองใบแหละ
แกนอน
มึงพกติดมาป่ะล่ะ
นี่แต่อยู่ในห้องไงไม่ได้ออกมา
กูเห็นแวบๆเอานวดสิ นวด อะไรอะของมึงอะ
หมอนหรือเพชรเนี่ยเห็นแวบๆ
ไม่รู้กูเห็นเป็นนั่นน่ะสองใบนะ หมอนนะสิ
นอนเฉยๆนะ
อ่ะเออ นวดดีๆนะลูกนะ แม่กระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดีลูกอายุมาก โอ้โห นี่ไหว้ครูมึงแล้วเนี่ย โอ้โห สิบ อุ้ยไอ้ล่ะ
อะไร
จิบหอยเมื่อฉี่แข้งฉี่ขาทำไมเนี่ย
เอ้า ก็นวดตรงกลางนวดตรงกลางสองข้าง
โอ้ ย กูรู้แล้วว่าโดนตะกางมึงเห็นไหมนั่นน่ะน่ะตาเตยนะโอ้โหมองตาเป็นมันเลยนั่น เห็นกูแล้วมั้งน่ะ
ให้เขามองไปเขาทำอะไรไม่ได้
เอาเขาทำอะไรไม่ได้แล้ว
ใช่เขาทำได้แต่เขา ทำกับคนอื่น
อ๋อทำกับคนอื่นเขาไว้
แกไม่ต้องไปห่วงเขาหรอก
เออดีๆสิ เออแผลเก่ากูยังไม่หายเลย หายฉีกแข้งฉีกขา เอาเร็วๆเออนวดดีๆนะลูก
อย่างนี้ใช่ไหม
เหมือนขั้นตอนแรกทำไง เดี๋ยว นี่มึงนวดหรือลำแก่บนเนี่ย เออครูมึงเยอะเนาะ โอ้โห เออค่อยๆลูกเออ นวดดีๆลูกนวดดีๆ เฮ้ย
แม่ทาเล็บสีกะปิด้วยเหรอเนี่ย
แม่ชอบกินกะปิเลยก็เลยทาสีนี่ลูก
สีแปลกๆอ่ะ
นวดดีๆ
สีทะมอนท่อนด้วยนะเนี่ยสีทะมอนท่อน
มีอะไรคนทำงาน
ดีไหมล่ะตรงนี้ดีไหมสบ้าดีไหมสบ้าเนี่ย
ตรงนี้หน่อยลูกไขข้อไม่ค่อยดีลูก
ไขข้อไม่ค่อยดีเหรอ เดี๋ยวข้าเอาไขควงให้นะ
มันคนละอย่างกัน
อ้าวทำไมอ่ะ
อันนั้นมันพวกช่างพวกอะไร
อ้าวข้าก็จะเป็นคนที่ไขให้มันดีไง
กระดูกไม่ใช่เหล็ก
ดีไหมล่ะหย่อนมั่งยางลาว
เฮ้ย
เส้นหย่อนมั่งไหม
โอ้โหหล่อนวดดีวะเนี่ยมึงเนี่ยไปเรียนมั้งไงเนี่ยเส้นหย่อนเลยเนี่ยแต่แรกตึงเป๊ะเลย
แม่เส้นหย่อนไง
เริ่มหย่อน หย่อนแล้วหย่อนแล้ว
แต่ข้าเนี่ยตึงเป๊ะเลยอ่ะ
อะไรตึง
เนี่ยนิ้วตึง
นิ้วตึง
อีพวกนิ้วพวกนี้มันใช้ไม่ค่อยได้ต้องใช้นิ้วโป้งกด
อ๋อ
เดี๋ยวจะรูดให้นั้นเดี๋ยวจะ
มึงเปิด
รูดเส้นนะรูดเส้นนะ
เปิดจุดนี้เปิดจุดนี้
เป็นห่วงแม่มากๆเลยเพราะว่า
เปิดกระบังลมให้นะ
คุณแม่เนี่ยเก็บเด็กมาเลี้ยงอยู่คนนึงชื่อว่าพี่หลอเอาไว้เป็นคอยทำงานบ้านดูแลงานบ้านทุกอย่างเลย
บังลมที่ไหนล่ะ กดตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย
แต่ว่านพดลสังเกตดูแล้วเนี่ยพี่หลอนี่พฤติกรรมแปลกๆยังไงก็ไม่รู้และเป็นห่วงแม่เพราะแม่เรายังสาวยังสวยและเป็นแม่ม่ายด้วย
นวดดีเว้ย เฮ้ยสบายใจเอากดตรงนี้หน่อย
ได้กลับมาบ้านแล้วไม่รู้ว่า
เอา
ตื่นหรือยังคุณหญิงแชล่มเนี่ย
โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยเหรอ
เสียงคุณแม่นี่
เส้นมันจมมาอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เป็นอะไรเนี่ย
โอ้ย
หรือว่าไอ้หลอก
เหรอค่อยๆค่อยๆกดนะโอ้
มัน ทำไม่ดีไม่ร้ายคุณแม่แน่ๆเลยคุณแม่ครับนพดลกลับมาแล้วครับคุณแม่
ย
เฮ้ยทำอะไรเนี่ยไอ้หลอ ทำอะไรเนี่ย
ให้ลูกมา
คุณนพ
ทำอะไร
แหม
คุณแม่
รีบมาจังเลยเนี่ยวิดมีน้องเล็กๆเล่นแล้วนะเนี่ย
ไอ้หลอมึงตลกมากเลยนะบอกแล้วไว้ใจไม่ได้ฮะ
ใจเย็นลูก โอ้โหใจเย็นโอ้
โอ้โหโอ้โห
ยมี
แหมแค่นี้ฟ้าไม่ฟ้ามาจะฆ่าพ่อลงคอเลยไอ้ลูกทรพี
ไอ้หลอ
ใจเย็นลูก
มึงพูดอะไรเนี่ย
นพดลหยุดก่อนหยุดก่อน
ไว้ใจไม่ได้เลย
นพดล
ใช้ไม่ได้
อย่าทำอะไรเขาเลยลูก
คุณแม่หลบไปครับ
อย่าลูกอย่า
ทำไมล่ะครับคุณแม่
แม่ยอมมันเองลูก อ้าว
คุณแม่ทำไมพูดแบบนั้นล่ะครับ
คือไม่ใช่ลูก
อะไรมันหมายความว่าอะไรครับคุณแม่
นวดอยู่นวดนวด
วางมีดก่อนลูก วางมีดก่อนแม่
หมายความว่ายังไงคุณแม่
ให้มันนวด
ฮะ
แม่ให้มันนวดลูก
ให้ไอ้หล่อนวดให้
ให้มันนวดให้ลูก
โอ้โหแล้ว
นะ
ทำไมคุณแม่ร้องจะเสียงหลงเสียงไหลไปขนาดนั้นล่ะครับเนี่ย
โอ้โห
มันเป็นครูไปเรียนครูเขมรมาฮะ
มัน
ชอบเล่นของดำ
อะ
พูดไป